สื่อการสอนเครื่องฉายโฮโลแกรม เรื่อง อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ จอภาพหรือจอมอนิเตอร์ทำหน้าที่แสดงข้อมูลต่างๆ ให้แก่ผู้ใช้มองเห็นและรับรู้ขณะที่เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงาน เคส คือกล่องหรือโครงสร้างสำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆ ของคอมพิวเตอร์ไว้ภายในนั้น และในตัวเคสก็จะมีส่วนของ Power Supply ติดมาด้วย Power Supply เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับชิ้นส่วนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เมนบอร์ด เป็นแผ่นวงจรไฟฟ้าแผ่นใหญ่ ที่รวมเอาชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญๆไว้ด้วยกัน ซึ่งเป็นส่วนที่ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ ภายใน พี ซี ทั้งหมด ซี พี ยู มีหน้าที่ในการประมวลผล หรือเรียกว่าโปรเซสเซอร์ หรือชิป เป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญ เนื่องจากมีหน้าที่ในการประมวลผลจากการป้อนข้อมูล การ์ดแสดงผลหรือการ์ดจอ ใช้สำหรับเก็บข้อมูลที่ได้รับมาจาก ซี พี ยู โดยที่การ์ดบางรุ่นสามารถประมวลผลได้ในตัวการ์ด ซึ่งจะช่วยแบ่งเบาภาระการประมวลผลให้ ซี พี ยู จึงทำให้การทำงานของคอมพิวเตอร์นั้นเร็วขึ้น แรม ย่อมาจาก Random Access Memory เป็นหน่วยความจำหลักแต่ไม่ถาวร ซึ่งต้องมีไฟมาหล่อเลี้ยงอุปกรณ์ตลอดในการทำงาน ซึ่งถ้าไฟฟ้ากระพริบหรือดับทำให้ข้อมูลที่บันทึกไว้ในหน่วยความจำหายไปในทันที ฮาร์ดดิสก์ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับบันทึกข้อมูลหรือเก็บข้อมูลของคอมพิวเตอร์ เป็นอุปกรณ์ที่ติดมาพร้อมกับตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ ซี ดี ไดรฟ์ เป็นไดรฟ์สำหรับอ่านข้อมูลจากแผ่น ซี ดี รอม ซึ่งถ้าหากต้องการบันทึกข้อมูลลงแผ่นจะต้องใช้ไดรฟ์ที่สามารถเขียนแผ่นได้ แผ่น ซี ดี รอม ภายในแผ่น ซี ดี รอม หรือ ดี วี ดี รอม จะทำหน้าที่แบ่งเป็นแทร็กและเซกเตอร์เหมือนกับแผ่นดิสก์ แต่เซกเตอร์ในแต่ วี ดี รอม หรือ ดี วี ดี รอม จะมีขนาดเท่ากันทุกเซกเตอร์ สามารถทำให้เก็บข้อมูลได้มากขึ้น คีย์บอร์ด หรือแป้นพิมพ์ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องจะต้องมี เนื่องจากตัวคีย์บอร์ดใช้สำหรับพิมพ์หรือป้อนข้อมูลลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ เมาส์ ทำหน้าที่ในการชี้ตำแหน่งและใช้เลือกไอคอนต่างๆ ที่อยู่บนหน้าจอภาพคอมพิวเตอร์